นี่ล้วงเป่าด้วยก็เท่เลยว่ะ
Oh my god.
ล้วงเป่าด้วยนะ
โอ้โห อย่างเท่เลยอ่ะ
1 2 3
Oh no. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ลงปุ๊บก็ถ่ายปั๊บเลยครับ
รู้นะ รู้งาน รู้อ้าวธีรศิลป์มาด้วย
วัน
ฮะ โอ้โห ตัดผม
นี้ขอแบ่งแต้มนะครับดีกว่าคาบ้าน
พี่ตัดผมด้วยตัดผมด้วยโคตรหล่อเลยเฟี้ยวเลย
แต้มดิ น้องสามแล้ววันนี้
10 เซต
เอาไปเยือนเขาโดนสาม
ปฏิบัติป๋า
โอ้ยสบาย
เฟี้ยวอ่ะ
ขายครับ
ขายไปละ5 บาท
วันนี้เราจะมาแจกนักบอล
จริงปะ
วันนี้เราจะมาดบนักบอลนะครับ
โหแน่นอนอ่ะ
แน่นอนไหม
อันนี้ครับของฝากจาก
กระต่ายไหมจัน
<laughs> ขึ้นรถไป350แล้วเขาบอกว่าใครอ่อนแอ
เดี๋ยวนะขากลับอ่ะกูรอเกือบครึ่งชั่วโมงไม่มีแท็กซี่เลย
ก็บอกแล้วว่ามาด้วยกันไหมแล้วก็ไปค่อยไปลง
โอ้โห
เขาแน่นอนมากเลยแล้วเขาไปเขาดีใจพอดีเลย
สุดท้ายทำไงบ้างนั่งรถสองแถวออกไป
แล้วปล่อยให้ไปได้ไง
แล้วใครอ่อนแอใครอ่อนแอ
คน
ใครออนแอร์ก็แพ้ไป
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้ก็อีกกลุ่มครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ครับตัวแม่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ป๋าสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮะสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีคนฝากมาใช่ไหม โอเค โอ้ได้ไปแล้วอันนี้ไม่ได้ไปนะแต่อยากไป อะไรนะครับอ๋อ แน่นอนมาก เฮ้ยทำไมนัดไว้ผมตรงนี้วะเนี่ย ฮะเฟี้ยวอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยผมเราเฟี้ยวมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ แล้วเข้าไปที่ใบรับรองครับ
วรภูมิเชิญนายขอบคุณมากครับ
แล้วเข้าไปที่การฉีดวัคซีน พี่ฉีดไม่กี่เข็มนะครับ
สองนะครับ
โอเคครับแอสตรา2 เข็มนะครับเชิญครับ
ฮัลโหลพี่
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมไปแล้วไม่เจอ ไปแล้วนี่ถ้าไปพี่บอก5 รอบนะ
5 รอบเลยค่ะ
โอเคป่ะพี่เดี๋ยวไปแล้วเจอกัน5 รอบ
3 รอบพอครับ
<laughs> วันนี้สกอร์เท่าไหร่ครับ 2-0
อยู่แล้ว
กินนี้เจอพี่ออสโค้ชศพเขาบอกว่ากลัวจะประกาศชาเดลี่
เฮ้ยจะดีเหรอไม่มีหรอก
ไม่แน่นะพี่ฟอร์มดีนะ
ทีมเก่ายังมีใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้
พี่ออสกินนี้แซวพี่ออสนะพี่ออสบอกกลัวจะพี่กลัวว่าพี่ต้องประกาศชาเดลี่
ไม่ได้แบบนี้ในบ้านเราต้องเป็นของเรา
ยังไงต้องชนะนะพี่ลุงนะ
ไก่ไส้แตกอย่างนี้ไก่ไส้แตก
ไส้แตกแน่นอนใช่ไหมพี่ แนะนำตัวหน่อยเร็ว ครับ
อายุ
อันนี้ไป อันนี้เป็นอะไรกับบีจีครับตอนนี้ไปฝึกเหรอหรือว่าไง ฝึกอะไรวะ อันนี้ใครครับพ่อ
พ่อครับผม
อันนี้ส่งไปฝึกอะไรครับ
เยาวชนครับ
เยาวชน
6 ถึง 8 ขวบครับ
เป็นไงดอกบอลได้กี่ที หนึ่งทีโอ้ตายเลย
ก่อนครับอนาคตจะ3 ที อินเว้ย
อินเว้ย
เฮ้ยดังๆนี่ดังๆนี่ ครับ นี่ล้วงเป่าด้วยก็เท่เลยว่ะ ล้วงเป่าด้วย
โอ้โหอย่างเท่เลยอ่ะ ดังๆ นี่ดังๆ
เอาใหม่เอาใหม่ใส่ก่อนดังๆเร็ว ดังเร็ว 1 2 3
อินเว้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยหายดีแล้วนะ โอเค วันนี้นะ3 แต้ม นี่เจอพี่ออสพี่ออสบอกว่ากลัวจะต้องบอกคาเดลี่ นี่คือภาพบรรยากาศก่อนขึ้นครับ เดี๋ยวเราจะเข้าซื้อตั๋วที่นี่ ตอนนี้ครับคาเบลแล้วก็เตรียมขึ้นเลยสนาม
4-0
เหรอ
ฉลอง
นี่สองขาเนี่ย
ตอนแรกผมจะยึดไปแล้วแหละตอนแรก
<laughs> ที่พี่สัน
อยู่กับพี่อ้วนสองคน
สวัสดีพี่แอด 2-1เลยเหรอ อ๋อ
ได้กิจกรรมในแฟนเพจ BG ปทุมยูไนเต็ดครับ ของรางวัลมากมายครับมาดูครับมีอะไร
สวัสดีพี่
เดลเอลทรอนอีกหนึ่งรางวัลครับ
scoreboard จะไม่ขึ้นเลย
ยังมีพัดลมตั้งพื้นมิตซูบิชิอีกเมเจอร์ซิตี้เพลสอีก3รางวัล
จริงเหรอโอ้ฟันธงกันเลย
ใบกันเลยทีเดียว
เลี้ยงแก้วนึงเลย
ซื้อน้ำแข็งให้แก้วมา
โอ้แปลว่าเยอะจากกินเบียร์ ลงแล้วครับตั้งแต่บีจีลงสู่สนาม
ของฝูงพญาไก่ชนหนองบัวพิชญเอฟซีและขุนพลเดอะราบิดบีจีปทุมยูไนเต็ด
เตะแล้ว
โอ้โหผิดเหลี่ยมแม่งจะให้น้องมัน
โอ้โหมาแล้วเว้ย นี่คือบรรยากาศบนอัฒจันทร์ครับ W โซน W นู้นก็ NH ส่วนที่ผมอยู่ก็ S1 ครับ โอ้ยขึ้นทั้งแผงเลยเฮีย
ว่างเลยตัวเดียวว่างเลย
โอ้โห โห ทิ้ง โห ทิ้งเตะไม่ขึ้น
เดียว เยี่ยวอ่ะโอ้โห
เวลาการแข่งขันครับครึ่งแรก
ครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ
เสมอ
สโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดและสโมสรหนองบัวพิชญเอฟซียังคงเสมอกันอยู่ที่0-0ครับ
น่ารักเชียวโอ้ตุ้ยเหนื่อยเลย เนี่ย นี่รอเหมือนพ่อเลยเนี่ย นี่บรรยากาศพักครึ่งครับด้านนอกสนามครับ
อะไรไม่น่าไปจิ้มผิดเลย รถบอกก็ดีเจ้าอ่านก่อนแม่ง ไว้
เกมครึ่งหลังครับเริ่มแล้วครับเริ่มการแข่งขัน
เรียบร้อย
อุ้ยนึกว่าเข้า เข้าแล้ว ใครยิงเว้ย ใครยิงเว้ย
และในนาทีที่ 56 ครับ เดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับสามารถทำประตูขึ้นนำ1-0จากผู้เล่นหมายเลข 30
ดูครับเจ๊ตะโกนครับที่นี่ไหน
ไม่ใช่
ผมก็เห็นวันนี้เจ๊ตะโกนถูกที่ที่ไหนบีจีฮะงวดที่แล้วที่นู่นยังบอกบีจีเลย <laughs> จริงก็ไม่ <laughs> นะถูกว่า ไปเมืองทองอีกที่นี่ไหนบอกบีจีคือภาพบรรยากาศในสนามครับอันนี้ก็ นักเตะเจ็บนะครับตอนนี้เราก็นำ 1-0 แล้วโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าผลจะเป็น ไงครับกว่าจะขึ้นครึ่งหลัง ฮะ เลย ไม่อุ่นใจหน่อยไม่มีคนใส่สูงกันเยอะ
ไม่ตกเห็น
ใครว่าเล่นการพนันเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะสับดัมมี่ ขอมือนะครับขอมือนะครับ เจ๊เพิ่งขึ้นครึ่งหลังแน่นอนที่ผมเห็น ใช่เพิ่งมา
ได้ท่อมมาได้ท่อมมา
กว่าจะขึ้นนะ
โอ้มันขึ้นมาเพียบเลย
ใช่ขึ้นมาเพียบเลย
เฮ้ย เอาเลย ไปไปไปเลย
เยี่ยม
ใจเย็นใจเย็น
ดึงเวลาดึงเวลานั่นแหละแต่เอาอีกนะเอาอีกลูกหนึ่งนะนี่ถามว่าอะไรตัวเก่าเราทาเดเล่ทาเดเล่
เดี๋ยวเลย นิกกี้มันเล่นนะ
อุ้ย เยี่ยมอิงเยี่ยมนั่นแหละ
สอนบีจีปทุมยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นหมายเลข 24 ฉัตรมงคลทองคีรี ลงไปเล่นแทนหมายเลข 22 วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ
เยี่ยมนั่นแหละ โหแม่งกระชากตัวเลย
ใช้ได้อะตอนนี้ เฮ้ยฟาว
ฟาวโดนอะไรอ่ะ
โดนเข่ากระแทก
โอเคไปถ่วงเวลาเองแล้วกัน
สิ้น 3,321 ท่านครับ
ยอดคนดูครับ 3,321 ท่าน ทำอะไรนะ ใบเหลืองครับใบเหลืองครับ เถียงกรรมการ อุ้ย
ผู้เล่นหมายเลข 18 ปฐมพลเจริญรัตนาภิโรม
มาแล้วนิกกี้ลง
ลงไปเล่นแทนหมายเลข 7 เดียโก ลุยส์ซานโต
เฮียตายเลยสัตว์ โดนตีเสมอจนได้ครับ1-1
จากผู้เล่นหมายเลข 37 บาโรส ทราเดรี
ไอ้เหี้ยทาเลเด้ยิงทีมเก่าถึง
โอ้โห แม่ไม่รู้เข้าดีจริงเลย โอ้โหแม่งลูกกระดอนหนาม
เหี้ยเป็นไรเนี่ยพี่บ้อง ได้สกอร์สูง
แม่ตะกอน
ไม่ได้เหรอโอ้ไม่ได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 ้ได้ได้
เย้เย้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพักก่อน โอ้
การบอลเราก็ยังเชียร์ต่อไปใกล้หมดเวลาละ
โห
หมดเวลาการแข่งขันครับ เสมอกันไป1-0ดีไม่แพ้เดีย
ครับหมดเวลาการแข่งขันครับ ผลการแข่งขัน สโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดและสโมสรหนองบัวพิชญ เอฟซี เสมอกันไปที่1-1ครับ
การบอลทยอยกลับแล้วนะครับอันนี้หมดเวลาการแข่งขันนะ เดี๋ยวเราก็จะอยู่รอโอเคครับพี่
ครับแฟนบอลทุกท่านครับช่วงนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจนักกีฬาทั้งสองทีม
โอเคครับนี่เดินทางกลับก็แฟนบอลหนองบัวครับ กำลังจะร้องเพลงส่ง นักเตะของหนองบัวนู่นเลยครับฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ยังไงเจ๊ก็ยังอยู่เสมอ <laughs> ยังไงแม่นันก็ยังอยู่เสมอใช่ปะ แน่นอนจริง เฮ้ยทำไมโหพี่งวนยังเดินมาสุดยอดเลยอ่ะ ขอมือนะครับขอมือนะครับ บีเชียบีจี บีเชียบีจี ดูกินดับบูอันวาย ชอบพี่ง้วนว่ะ ยังไงพี่จวนก็ยังเดินเดินเดินมานะ จริงปะ ไม่เหมือนบางคนอันนี้พูดจากใจจริงนะเว้ย
คนที่แล้วปะ
ใช่ปะ <laughs> ใช่ไหมครับยังไงพี่งวนก็ยังเดินมานะเนาะ โอเคนี่จบแล้วนะครับการแข่งขัน นี่ครับนักเตะก็ กลับละเราก็ต้องกลับละโอเคกลับบ้านกันครับกลับบ้านครับนะ
ไม่กลับครับ
อ๋อลืมไปกระต่ายไม่อยู่ถ้ากระต่ายอยู่เราจะไปอยู่ตุดกระต่าย <laughs> ไม่รู้เป็นไงนะทำไมถึงหาชัยชนะไม่ได้นะบีจีนะ อ่ะพี่งวนก็เข้ามาแล้วแต่ก็ยังโอเคยังไม่แพ้เกือบไปละ นะพี่ว่าไงผมนัดหน้าเราต้องชนะปะ
มันก็ต้องชนะสิ
ต้องชนะครับแฟนบอลรออยู่นะครับ6 นัดแล้วนะครับ ใช่ป่ะเจ๊6 นัดแล้วนะ โอเคกลับบ้านกันครับคือบรรยากาศนะครับนอกสนามวันนี้ก็ แฟนบอลกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ โอเคครับ มากันละ รอ ส่งนักเตะครับ
เจ้าที่มา แฟนบีจีเพราะกิจครับผม
ชื่ออะไรนะครับบอกชื่อโอ้นี่เป็นแฟนบีจีเฉพาะกิจ
ใช่ครับ
นี่มาลวงเอาแต้มมา
มาเจ้าฟอร์มสอง ไปเยือนเดือนหน้า
ครับสวัสดีครับ จอยนะครับโอเคเดี๋ยวไปลง YouTube เลย โอเคครับน่ารักมากเลยครับ แฟนบอลนะครับโอเค ไปกลับบ้านดีกว่าพี่ม่วงไปกลับดีกว่า แน่โอเคดีใจด้วยลูกกี่คนละวะ2โอเคครับ โอเคนะครับแบ่งกันไปวินวินเพราะนัดที่แล้วนะ <laughs> โอเคครับ เนี่ยเรากลับบ้านกันครับ ครับพี่
ครับ
วันนี้จะไป เกาะรั้วป่ะ
ได้
<laughs> ได้ได้
แนะนำมาจากน้องเอ็มครับ
สวัสดีครับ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 พี่สวัสดีครับ
หายเนี่ยมันยืน